คู่นี้เป็นไง
คู่นี้ครับ
อ่า
ถ้าถ้าผมเป็นกรรมการนะครับ ยอดเหล็กเพชรสี่สิบเก้าเพชรมหาชนสี่สิบเจ็ด เพราะอะไร เพราะยอดเหล็กเพชรได้นับ แล้วก็ไม่ได้ว่าโดนยำแค่ออกว่าจะหมด ยกสาม เราไม่ได้เสียเปรียบเยอะนะยกสามไม่ได้เสียเปรียบเยอะนะ
อืม
ยกสี่เนี่ยโอเคเราเสียเปรียบแต่ว่าไม่ได้โดนยำนะแต่แค่ออกว่าจะหมด แต่ยกห้าเนี่ย ยกห้าเนี่ยเราได้
นาทีแรกนาทีแรก
คือยำเลยล่ะเรียกว่ายำอ่ะเขาเขาไม่โต้เลย ใช่ไหมเพราะเด็กมันรู้เนี่ยว่าเฮ้ยหน้าเสือกูชนะแน่หน้าเสือกูชนะแน่มันก็เลยไม่ออกอาวุธ ใช่ป่ะมันก็คิดว่ามันเคยทำแบบนี้แล้วมันชนะเด็กมันก็เลยไม่ออกอาวุธ
ครับ
แล้วมันโดนทั้งเมาทั้งอะไรเมาไปสองชุดนะ
อืม
ผมพูดเลยว่า ยกยกห้า กับยกสามยกห้าชนะมากกว่ายกสาม ยกสองกับยกสี่
ครับ
ยกสองชนะมากกว่ายกสี่
อืม
แล้วมวยเนี่ย สามสี่เนี่ยให้ได้แค่แต้มบวกไม่ถึงสองแต้มแต่ยกสองเนี่ยสองแต้มแน่นอน ถ้าตัดสินสี่ยกยังไงยอดเหล็กเพชรก็ยังชนะอยู่เพราะได้สองแต้มเต็มจริงไหมแล้วยกห้าเนี่ยเราได้เปรียบเห็น แต้มถึงแต้มบวกด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะว่าการชิงแชมป์คุณสามารถให้สองแต้มได้การชิงแชมป์ให้สองแต้มได้ยอดเหล็กเพชรคือยกห้าก็สามารถให้สองแต้มได้เหมือนกันถ้าคุณให้เพชรมหาชน ยกสี่สองแต้ม ยกห้าคุณก็ต้องให้ยอดเหล็กเพชรสองแต้มเหมือนกัน ใช่ไหมเราพูดกันตามหลัก ใช่ไหมเพราะว่ายกห้าชนะมากกว่ายกสี่
มันไม่มีครับมวยไม่โดนไม่ได้รับจะสองแต้มมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ คือการชิงแชมป์เขาเขาให้ได้การชิงแชมป์ไม่ได้คุณไปดูเลยว่ายกสี่เพชรมหาชนได้สองแต้ม ก็พี่ทิศแฝดแกยังตกใจเลย ยกสี่มึงให้มาได้ไงว่าสองแต้ม นี่คือปัญหา ยกสี่คุณให้สองแต้ม
และคะแนนในแต่ละยกแต่ละยกเนี่ยเฮียเฮียได้รู้แล้วใช่ไหมที่ผ่านมาอย่างยกหนึ่งเขาให้ยังไงยกสอง
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ยกสามให้ยังไงยกสี่ให้ยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าผมคุยกับพี่แฝดพี่แฝดตกใจก็เห็นยกสี่เฮ้ยมึงให้สองแต้มได้ไงวะ
อืม อืม
ยกสี่มันให้สองแต้ม
จริงเหรอ
แล้วยกเออ
มวยไม่ได้นับแปดนะนะ
ใช่มันให้สองแต้ม
อะ
ยกสี่มันให้สองแต้มนะ
ในในในกติกามวยตามพ
มันไม่มีนะครับ
มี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 
รบมันมันให้ไม่ได้
ในกติกาก็ไม่ได้
มีครับ
นะพี่ตี
เขียนไว้นะ
ถ้าการชิงแชมป์ ถ้าการชิงแชมป์ให้สองแต้มได้ เพราะว่าผมผมผมอะถามแล้วผมก็เถียงกับเพื่อนคุณเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แต่การชิงแชมป์กรรมการมีสิทธิ์ให้ได้ จริงจริง
มันก็แปลกอยู่นะ
จริงจริงการชิงแชมป์มีสิทธิ์ให้ได้ก็ผมก็เถียงแบบแจ๊เถียงอย่างเงี้ยเหมือนกันเถียง แต่เรามองว่าเฮ้ยเฮ้ยคุณให้ได้ไงสองแต้มเพราะว่าผมคุยกับทิศแฝดทิศแฝดยังตกใจเลย ใช่ไหมเพราะมีปัญหาผมก็ต้องคุยกับคนนู้นนี้อะไรยังไงไงเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคือปัญหาอย่างที่ผมบอกว่ามวยครั้งเนี้ยแม่งโคตรหยาบ
อืม
การตัดสินที่หยาบมาก ใช่ไหมวงการมวยไทยอย่างที่บอกว่า อันไหนน้ำเสียเราต้องดันออกน้ำเสียต้องดันออกเอาน้ำดีเข้ามา เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้ามันมีครูบาอาจารย์ที่ดีมันก็จะเป็นคนดีของสังคมและพัฒนาสังคมได้ แต่ถ้ามันได้ครูบาอาจารย์ที่เลว มันก็จะเลวตามครูบาอาจารย์ สังคมเรามันก็เสื่อมไปเรื่อยๆ นะครับผมถึงบอกว่าเราอยากได้ผอ.การกีฬาคนใหม่ก็คือ
ครับ
คนที่ติดดิน เนี่ยสำคัญที่สุดถ้าเขาติดดินน่ะเราอยู่ได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าเขาไม่ติดดินเขารอรับเงินเดือนอย่างเดียว กูจะเป็นลม
อ่าอ่าวันนี้ได้ยื่นได้ยื่นกับกกทแล้วลำดับขั้นตอนต่อไป
ใช่ไหม
step ต่อไปเฮียจะ
ก็ สเต็ปอ้อมน้อยครับวันพฤหัสนะครับตอนเที่ยงนะครับอ้อมน้อย
นี่ของอ้อมน้อย
เรา
ไปยื่นหนังสืออีกไปยื่นหนังสืออีก
นี่ครับ ที่ยื่นหนังสือยื่นหนังสืออีกครับ
ถึงถึงคุณเถลิง
ครับผม
เฮียตีเฮียตีเฮียตีไปตัวเสริม
เป้าหมายเพื่อเพื่อเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ปลด
ไม่ใช่เพื่อปลด ให้เขาออกมาทำงานกัน
จะตีหันหน้านิดนึง
เพราะเวลามีปัญหามีปัญหาต้องออกมาทำงานกันครับ ใช่ไหมครับเราคนของประชาชน เวลาประชาชนเดือดร้อน เราต้องออกมาช่วยประชาชน
ได้ไหมพี่